วันนี้คงจะคุยกันนิดหน่อย แล้วก็จะให้ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมกันนะ ปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นะ การประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็คือ การที่เรา นะ ประพฤติปฏิบัติเพื่อการดับไม่เหลือนะซึ่งภพ หรือการดับไม่เหลือซึ่งชาติหรือการดับไม่เหลือซึ่ง ชรามรณะนะ คือไล่สายปฏิจจสมุปปาโทไปเนี่ยทุกอันเนี่ยใครก็ตามปฏิบัติเพื่อการดับไม่เหลือ นะซึ่งอวิชชาซึ่งสังขารซึ่งวิญญาณซึ่งนามรูปไล่มาจนถึงภพชาติชรามรณะเนี่ย นะพระองค์ก็จัดว่านี่คือการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรม นะ หรือการที่เราเจริญ นะโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ด หรือการที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่หรือการที่เราเจริญอานาปานสติ นะอย่างอานาปานสตินี่ก็ครอบคลุมหมดนะ เก็บหมดทุกเรื่องนะ ตั้งแต่มรรคแปดบริบูรณ์นะ หรือสติปัฏฐานสี่บริบูรณ์หรือว่า โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดบริบูรณ์ด้วยอานาปานสตินะ อภิธัมเมอภิธัมมัง นะธรรมอันยิ่ง ของพระผู้มีพระภาค ซึ่งพระองค์แสดงด้วยปัญญาอันยิ่ง ก็คือ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดนั่นเองนะตั้งแต่สติปัฏฐานสี่สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดนะ อันนี้จัดเป็นธรรมอันยิ่ง ที่พระองค์ตรัสเลยว่าอันเนี้ยพระองค์ต้องใช้ การแสดงธรรมเนี่ยด้วยปัญญาอันยิ่งของพระองค์นะ ดังนั้น ด้วยข้อธรรมอันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยพระองค์สามารถประมวลลงได้ที่อานาปานสติ นะ ดังนั้นอานาปานสติเพียงอย่างเดียวเนี่ยที่เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเนี่ยนะ มันทำให้ข้อธรรมทุกอย่างเนี่ยบริบูรณ์ขึ้นมาได้ นะ อันนี้เชื่อมโยงพุทธวจนะไว้ให้พวกเราหมดแล้วนะใน เอ่อเคยรวมเล่มในหนังสือเอ่อเรื่องของพุทธวจนะนะตั้งแต่ความเป็นมาเป็นไป ตั้งแต่ ที่มาที่ไปต่างๆไปจนถึง เรื่องของข้อธรรมนะ <coughs> ก็เราก็พยายามลงมาที่ข้อธรรมง่ายๆที่ทำให้เราไม่ต้อง เอ่อ ไป ใคร่ครวญเยอะนะ การใคร่ครวญก็ เหมาะระดับหนึ่งสำหรับจิตที่หดหู่จิตที่ เศร้าซึมมึนชานะ อันนี้ก็ใช้ธรรมวิจยะได้นะการใคร่ครวญธรรม ไม่ควรทำสมาธิเพราะจะยิ่งทำให้ ไปกันใหญ่นะ ต้องใคร่ครวญธรรม อันนี้พระศาสดาก็ได้บอกวิธีแก้ต่างๆเอาไว้นะการใช้ความคิดก็ได้ถ้า ความคิดนั้นเนี่ยคิดในกรอบที่พระศาสดาทรงตรัสและทรงบัญญัติเอาไว้นะ ในเรื่องของ การใคร่ครวญเรื่องปฏิจจสมุปปาโทการพิจารณาโดยความเป็นธาตุการพิจารณาโดยความ เป็นอายตนะ นะอันนี้ใช้ความคิดได้การคิดอย่างนี้เป็นไป เพื่อมรรคผลนะเป็นส่วนประกอบแห่งวิชาความรู้นะทำให้อวิชชาจางคลายไปหมดไป แต่ที่สุดแล้วตัวความคิดมันยังไม่ใช่นิพพานนะเราต้องละความคิดนั้นอีกทีหนึ่ง นะ ต้องละความคิดนั้นอีก การจะละความคิดก็ต้องดูเห็นความคิดมีการเกิดเห็นความคิดมีการดับ ดังนั้นการที่จะไม่คิดก็คืออยู่กับลมหายใจหรือจิตอยู่กับกายนะความคิดจะไม่มีเพราะว่า จิตมโนวิญญาณเนี่ยตั้งได้ทีละธาตุนะธาตุที่มันไปตั้งเนี่ยมันมีแค่สี่ธาตุ มันมีสี่เรื่องเท่านั้นในใจเราที่ใจเราจะเข้าไปรู้ได้ ถ้ามันไม่รู้กายมันก็ไปรู้เวทนา หรือไปรู้สัญญาหรือไปรู้สังขารนะมันไปได้เท่านี้ แต่นั้นเมื่อมาตั้งเอามันมาตั้งอยู่ที่กายเนี่ย มันจะไม่ไปเวทนาสัญญาสังขาร นะสามธาตุนี้มันจะยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าสามธาตุนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วเรารู้ตัวนั่นน่ะคือ สมุทัยการเกิดขึ้นของมัน ดังนั้นการเกิดขึ้นของสัญญาการเกิดขึ้นของสังขาร นะ ถ้าเราทันเนี่ยเราจะเห็น การเกิดขึ้นของมัน เห็นสมุทัยนั่นคือนันทินั่นเองนะ ดังนั้นขณะที่เราอยู่กับลมหายใจแล้วเราหลุดไปคิดเนี่ย นะพระองค์บอกว่าเนี่ยเธอจะเห็นสมุทัย นั่นคือเราเห็นสมุทัยของสัญญาหรือสังขารตัวความคิดนั่นเอง นะ ดังนั้นการอยู่กับลมหายใจเนี่ยได้มากมันก็จะเป็นการเบรกหรือการหยุด ไม่ให้ความคิดนี่มันเกิดขึ้น พอมันเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นเหตุเกิดของความคิด และเมื่อเพลินไปสักพักหนึ่งแล้วเรารู้ตัวเราดึงกลับมาที่เสาเกินเสาหลักเราจะเห็นนิโรธ พระองค์บอกว่าขณะที่เธอละนันทิเนี่ยเธอจะเห็นนิโรธ เราก็จะเห็น สมุทัยของความคิดและนิโรธของความคิดดังนั้นเท่ากับความคิดมีเกิดมีดับ เมื่อความคิดมีเกิดมีดับความคิดก็เป็นอนัตตา มีตัวตนชั่วคราว ตัวตนอันนี้จะเป็นนามธรรม นะ สิ่งใดไม่เคยมีก็คือมีมาสิ่งใดมีมาแล้วก็ดับไปหมดไปตั้งอยู่ไม่ได้ อัตถังคมะอัตถังคโมคือตั้งอยู่ไม่ได้ และที่สุดก็นิโรธ คือดับหมดไปสิ้นไป นะ สิ่งที่เป็นอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอนัตตา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่นิพพาน นะ มันยังเป็น สังคตะ นะยังเป็นสังคตาธาตุเป็นธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ดังนั้นด้วยความที่เราสำคัญผิดคิดว่าธาตุเหล่านี้ ว่า นั่นของเรานั่นเป็นเรานั่นเป็นตัวตนของเราเราก็ต้องแก้ นะแก้ด้วยการเห็น การเกิดการดับบ่อยๆเห็นความเป็นอนัตตาบ่อยๆจะเห็นบ่อยๆก็ต้องตั้งจิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวนี่คือเหตุว่าทำไมพระศาสดาจึงให้เราตั้งจิตกับอารมณ์อันเดียว นะ เพื่อเห็นสัจจะความจริงตรงนี้เพื่อให้สัจจะความจริงตรงนี้ปรากฏ นะพระองค์จึงบอกเมื่อเธอทำสมาธิเนี่ย ความจริงทั้งหลายย่อมปรากฏความจริงคืออย่างนี้ นะความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไปของสรรพสิ่งทั้งหลาย นะ ธาตุนานัตตะ ธาตุต่างๆนะ มันจะเกิดขึ้นและมันจะดับไปจะทำให้เราเข้าใจรู้ว่า เนี่ย ทุกสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นนามก็ตามเกิดดับหมด ในขณะเดียวกันที่มันหลุดจากกายไปเนี่ย ไปคิดนึกเรื่องใดก็ตามเราเห็นเหตุเกิดของความคิดขณะเดียวกันเมื่อมีเหตุเกิดของความคิดเนี่ยนั่นคือความดับแห่งรูป เพราะเมื่อกี้มันเพิ่งตั้งอยู่กับรูปรู้รูปคือลมหายใจที่กำลังไหลเข้าไหลออก แล้วพอหลุดไปคิดเนี่ยการรู้ลมหายใจจะหายไป ลมหายใจเป็นกายหนึ่งในกายทั้งหลายนั่นคือรูปดับ รูปดับนามเกิด เพลินกับนามไปสักพักหนึ่งรู้ตัวดึงกลับมารูปนามดับรูปเกิด เห็นนะ นี่ให้เรารู้ทัน นั้นใคร่ครวญตรงนี้ได้ว่าจริงไหมใช่ไหมเราก็ใคร่ครวญเออขณะเราคิดเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ลม เราถึงต้องดึงกลับมาลมอีกพอเรารู้ลมปุ๊บความคิดหายไม่รู้นามธรรม แสดงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ธาตุเดียวกันคนละธาตุและวิญญาณเนี่ยตั้งอาศัยทีละธาตุทีละธาตุ นะ ธาตุเหล่านี้เราก็ศึกษาดูว่ามันมีกี่ธาตุ ซึ่งมันจะมีแค่สี่ธาตุคือรูปรูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุนะ โดยวิญญาณธาตุเนี่ยเป็นตัวเข้าไปตั้งอาศัยในสี่ธาตุ อันนี้คือสัจจะความจริงที่เราจะเห็น และนี่ก็คือคุณสมบัติของโสดาบัน โสดาบันจะรู้ว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้ ดังนั้น ทุกคนก็ต้องฝึกตรงนี้ทำตรงนี้เราเห็นประเด็นต่างๆตรงนี้ให้ให้ชัดเจนคล่องแคล่ว นะ อันนี้คุณสมบัติความเป็นโสดาบันที่เป็นลักษณะของปัญญินทรีย์ก็จะมีขึ้นเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็ใช้ความเพียรของเรานี่แหละ ทำลงตรงนี้แค่นั้นเอง ขณะที่เราหยุดคิดเนี่ยมันเป็นการพัก พักจิตของเราไม่งั้นจิตเรามันไปมันคิดเรื่อยมันฟุ้ง นะ วันวันหนึ่งเนี่ยเราคิดเป็น แสนเป็นล้านเรื่องนะมันเยอะมากนะ แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเวลา มันก็อยู่ที่เราเนี่ยจะหยิบจับ สิ่งไหนมาประพฤติทางกายทางวาจาต่อไปดังนั้นถ้าเกิดเป็นความคิดที่เป็นอกุศลแล้วเราหยิบมาทำ มันก็เกิดเป็น อกุศลทางกายทางวาจาต่อไป เราก็พยายาม ละอกุศลแล้วก็เจริญความเป็นกุศลให้มาก นะ ก็เพื่อให้ ตัวเราเองเนี่ยคุ้นเคยกับกุศลและ ไม่อยากได้มาซึ่งอกุศล นะ <coughs> ซึ่งคนพาลเนี่ยเขาจะมองไม่ออก เขาจะไม่รู้ว่า โทษอันใหญ่หลวงเนี่ย เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงของคนพาล นะ ก็คือการที่ต้องไปเกิดในนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย นะพระองค์เรียกเป็นเคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงที่คนพาลคาดไม่ถึงเขาคิดว่าเขาทำอย่างเนี้ยทำไม่ดีแค่เนี้ยมันไม่น่าจะมีอะไรแต่มันสั่งสมเป็นอนุสัย ในจิตในใจเข้าไปเรื่อย นะ อนุสัยรวมกันตลอดสังสารวัฏก็จะเป็นอกุศลมูล ซึ่งอันเนี้ยมันจะแก้ยากขึ้นไปเรื่อยๆ แม้จะฝึกรักษาศีลให้ดีทางกายทางวาจาให้ดีก็ตามมันก็ยังแก้ไม่ได้นอกจากมาภาวนา นะ พอจะมาภาวนาก็ อยู่อีกว่ารู้ทางถูกต้องหรือเปล่าอีกเนี่ย นั้นพอคน ขาดศรัทธาสัมปทาเนี่ยขาดการเชื่อในการตรัสรู้ของ พระผู้มีพระภาคเนี่ย มันก็จะเบนไปเรื่องอื่น นั้นเวลาเราจะไปถกกันอะไรเนี่ยจะเป็นเรื่องใดก็ตาม มันถึงจบไม่ค่อยลงเพราะว่า มันใช้ข้อมูลคนละอย่างกัน เวลาเราคุยเรื่องนี้ แล้วเรายกคำพระศาสดาเขาก็จะคุยเรื่องเดียวกันแต่เขาไปยกคำ แต่งใหม่ มาพูดมาคุยมันจะไม่ลงกัน นะ เรื่องนี้พระศาสดาไม่เคยบัญญัติแต่ก็มีมีมีบัญญัติมีบาลีด้วยอะไรด้วยคุยคุยแต่ ลองถามสิอันนั้นนะ ใช่พุทธวจนะไหมก็ไม่ใช่นะอ่า อยู่ในหนังสือเล่มนี้บทนี้บทนั้นบทนี้มีอ้างอิงหมดแหละแต่ไม่ใช่คำพระศาสดา นะไม่ใช่ที่อยู่ในฉบับ ไม่ใช่ที่อยู่ใน แต่เสียงออกอากาศน่าจะได้แต่น่าจะหยุดแค่นี้นะอืมเดี๋ยวเขาปรับ นะ อืม ช่างยังไม่มาซ่อมเลย สัปดาห์หนึ่งแล้ว อืม สงสัยช่างติดงาน ก็เปิดไมค์ได้ละ ก็เดี๋ยวอาจจะเสียอีก <laughs> เสียเป็นระยะ เสียก็ดับก็เปิดใหม่นะอืม เอ่อเนี่ยก็ ประมาณนี้แหละทำให้ หาจุดลงตัวไม่ได้เวลา เวลาจะแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อาจารย์ถึงบอกว่ามันต้องมีมาตรฐานเดียวกันก่อนถือตำราเดียวกันก่อน ถือสิ่งเดียวกันก่อนศรัทธาในสิ่งเดียวกัน ก็คือสิ่งที่พระศาสดาตรัสไว้ว่า ให้พวกเราเนี่ยแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา พระสูตรเหล่านี้ไม่ค่อยมีคนยกขึ้นมานะอ่าไม่ค่อยมีคนยกขึ้นมาอยู่ในเรื่องของวัตถุสิบประการกับวัตถุสิบแปดประการ นะ แสดงธรรมว่าเป็นธรรมแสดงอธรรมว่าเป็นอธรรมนะ แล้วก็ตรัสในทางกลับกันนะ ดังนั้นถ้าคนทำกลับกันเนี่ยไม่ยอมแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติเนี่ยนะ หรือไปแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติแต่บอกไปบัญญัติอย่างเงี้ยทำกลับกันเนี่ย นรกหนึ่งกัป นะแต่ถ้าบอกตรงๆว่าอ๋ออันนี้เขาแต่งใหม่ไม่เป็นไรผมเชื่อคำแต่งใหม่ก็โอเค นะทำตรงๆไม่เป็นไรแต่ถ้าไปบอกว่าอ๋อนี่พระศาสดาบัญญัติแต่พระองค์ไม่เคยบัญญัติอันนี้เป็นการกล่าวตู่ นะ อันเนี้ยผลเสียต่อตัวเองจะเกิดขึ้น นะแต่ถ้าเราทำตรงๆเนี่ย นะพระองค์ก็บอกว่า จะไปเกิดในสวรรค์ตลอดกัป และที่สำคัญแค่เกิดในสวรรค์มันก็ยังไม่เท่าไหร่ พระองค์บอกจะไม่พลาดธรรมะอันเกษมจากโยคะ ธรรมอันเกษมจากโยคะก็คือธรรมอันเกษมเขมะเกษมคือปราศจาก โยคะคือเครื่องร้อยรัดธรรมอันปราศจากเครื่องร้อยรัด ก็คือนิพพานนั่นเองนะเป็นธรรมที่ไม่มีเครื่องร้อยรัดเครื่องร้อยรัดก็คือสังโยชน์ ธรรมที่หมดสังโยชน์หมดจากเครื่องร้อยรัดนั่นเอง เราจะไม่พลาดสิ่งนี้ดังนั้นการที่ เรา สร้างวิบากอันเลิศด้วยการ ทำตรงๆกับพระศาสดาเนี่ยนี่คือวิบากอันเลิศที่เราจะได้รับเพราะเราเนี่ยทำกรรมกับพระองค์โดยตรง ที่เป็นกรรมอันเลิศนะมีวิบากที่เลิศเป็นกุศลกรรม แต่ถ้าเราไปทำกลับกันตรงกันข้ามเนี่ยมันก็ได้รับผล นะในทางตรงข้ามเช่นเดียวกัน เพราะพระองค์เนี่ยไม่เคยเบียดเบียนเราใช่ไหมอ่าเราคิดดูนะพระองค์มาเบียดเบียนอะไรเราบ้างไม่เคยแต่เราเบียดเบียนพระองค์ เหมือนคนมาเบียดเบียนเราเนี่ยกล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริงใช่ไหม อ่าเป็นธรรมที่ไม่น่ารักใคร่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจไม่มีใครพอใจหรอกใช่ไหม อ่า แต่พระองค์ก็บอกเมื่อได้รับแล้วก็ให้ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติทุกคนก็ต้องรักษาตัวเองอย่างนี้ นะอ่า แต่นั่นแหละคือผลกรรมที่เขาจะได้ นะแต่ผลกรรมอันเนี้ยมันไม่ใช่เขากระทำกับบุคคลทั่วไป แต่เขาทำกับ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะผู้ซึ่งไม่เคยเบียดเบียนสัตว์โลกใดๆ มันก็เลยเป็นกรรมที่หนักของเขา นะ ดังนั้นเรื่องแค่นี้เรื่องธรรมดาเนี่ยศรัทธาสัมปทาเนี่ยการเชื่อในการตรัสรู้ของพระศาสดา นะ เรายังขาดกันเลยใช่ไหม เราต้องสร้างตรงนี้สร้างตรงนี้ถึงว่า มาตรฐานเนี่ยมันต้องหนึ่งเดียวก่อน นะมันต้องหนึ่งเดียวนะ แล้วมันก็จะจบได้ เพราะว่าต่ำกว่าพระศาสดาเนี่ยการบัญญัติเนี่ยมันไม่เชื่อมโยงกัน มันไม่ได้สอดรับกันนั่นคือปัญหา เมื่อไม่สอดรับกันปุ๊บเนี่ย มันก็จะเขย่ง กฎหมายเองทั่วโลกไม่ใช่แต่ประเทศเราประเทศเดียวทั่วโลก ต้องแก้ต้องปรับปรุงตลอดเวลา นะเพราะว่าไม่มีบุคคลใดในโลกที่ มีความสามารถทำคำพูดได้เชื่อมโยงสอดรับกันหมด เว้นอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์เดียวและจะเกิดซ้อนกันในโลกธาตุเดียวกันก็ไม่ได้ด้วย นะถ้ามีพระองค์แล้วก็ต้องไม่มีคนอื่น ต้องจบหมดยุคของพระองค์ไปก่อน ธรรมวินัยไม่มีละในโลกนี้ที่พระองค์ประกาศตั้งแต่ ราตรีตรัสรู้ตั้งแต่คืนแรกครั้งแรก นะ ต้องหมดหายไปจากโลก นะ ถึงจะมี อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์ใหม่เกิดขึ้น นะ และสิ่งที่เราถ้าเราได้ทำอย่างเนี้ย อานิสงส์มากมายในความเป็นรัตนห้าเองก็ตาม ในความเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก นะ ผู้ที่แสดงธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว นะ ใครจะมาแสดงธรรมวินัยที่พระองค์ทรงประกาศแล้วหยิบธรรมะของพระองค์มาประกาศ พระองค์บอกหายากมาก นี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกัน ดำรงพระสัทธรรมของพระองค์เอาไว้ อุปสรรคมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นธรรมดา เพราะเรายิ่งแผ่กระจายไปเนี่ยมันก็กระทบกับดินมหาปฐพีทั่วไป นะซึ่งเขาไม่ได้ฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจ ไม่ได้เป็นผู้สดับด้วยซ้ำเขาจะเอาอะไรมาฝึกใช่ไหมเมื่อเขาไม่ได้ฝึกไม่ได้สดับไม่ได้ฝึกเนี่ย แล้วเขาจะมีกายสมาจารวจีสมาจารมโนสมาจารที่บริสุทธิ์ได้อย่างไร นะอย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เป็นธรรมดาเลยที่จะต้องไปกระทบกับ สิ่งเหล่านี้แต่ก็ด้วยความหวังดีนั่นแหละ ด้วยความเจตนาดีที่พวกเราได้ต้องการเผยแผ่ นะยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรืองเราก็พยายามเพราะเราไม่รู้ว่าใครอินทรีย์ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเราก็ต้องแผ่ไปก่อน คนที่มีอินทรีย์แก่กล้าพอก็จะได้ไม่เสียโอกาสเราหวังในคนกลุ่มนี้ ส่วนคนกลุ่มอื่นเนี่ยที่เขา มีธุลีในดวงตามากมีอินทรีย์น้อยอ่อนอันนั้นก็ต้องปล่อยไป นะ เราก็ไม่ไป ยื้อยุดฉุดกระชากหรือว่าเพียรพยายามเพื่อคนไม่กี่คนให้เปลี่ยน ถึงจะเปลี่ยนได้ก็เสียเวลาเยอะนะเว้นแต่เป็นผู้มีพระคุณเป็นญาติสาโลหิตกับเรา นะมีความอนุเคราะห์เกื้อกูลกับเราอันนี้ก็โอเคนะเราก็เพียรพยายามไป นี่ก็คือสิ่งที่ เราต้องพยายามตั้งใจทำกันต่อไปนะ ไม่ไม่ลดละ เพราะว่าชีวิตก็เกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะ และหลักสำคัญที่สุดคือการเกิดแก่เจ็บตาย นะ ความทุกข์ที่พวกเราประสบมันมีเยอะแยะหลายเรื่อง นะ หมดเรื่องนี้มันก็ไปเรื่องโน้นหมดเรื่องโน้นไปเรื่องนี้ นะ อยู่ในโลกมนุษย์มันก็จะมีทั้งสุขทั้งทุกข์ เพราะ คนที่เกิดมาในโลกมนุษย์เนี่ย ก็คือผู้ที่ทำมาทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งดีทั้งชั่วพอๆกัน จึงมาเกิดในภพมนุษย์นะ ดังนั้นมนุษย์ก็เลยต้องรับสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นธรรมดา นะ เราก็ได้เรียนรู้ถึง ดินมหาปฐพีนะเรียนรู้ถึงลักษณะของคนพาล นะว่า มีลักษณะการกระทำอย่างไรก็จะเป็นไปตามที่พระศาสดาบัญญัติไว้ไม่มีผิดนะ เขามีกำลังในเรื่องอะไรเขามีกำลังในการทำความไม่ดีเขาทำได้ง่ายทำได้สะดวก นะกล้าที่จะทำ นะ กล้าที่จะ บิดเบือนข้อมูลต่างๆสร้างปั้นแต่งข้อมูลต่างๆขึ้นมา ให้เกิดความเสียหายอย่างนี้นะเราก็เห็นกำลังของคนพาลก็จะเป็นไปตามที่ พระศาสดาบัญญัตินะ ก็มองเป็นธรรมดาของโลกนะ เราก็ยอมรับไปนะเราก็ ทุกคนก็คงสร้างกรรมกันมานะหรือเราจะมองว่า เอ๊ะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้คงไม่ประสบอย่างนี้มั้งก็ คิดอย่างนั้นไม่ได้นะคิดอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องมองเรื่องของพระศาสดา พระธรรมสำคัญที่สุดนะ เราต้องมุ่งหน้าทำต่อไป เพราะว่าถึงจะ ไม่เผยแผ่เราก็เจอความทุกข์ในชีวิตอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องอื่นเยอะแยะมากมายนะ แต่ถ้าเป็นความทุกข์เพราะการที่ต้องมา ต้องประกาศคำพระศาสดาเนี่ยก็ถวายชีวิตไปเลยนะ อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรนะ เพราะเมื่อเรารู้ความจริงตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไร นะ อะไรจะมีมากระทบก็ก็ยอมรับได้หมดนะ เราก็สู้ไปตามเหตุตามปัจจัย นะ นั้นเราก็ คงต้องช่วยกันยืนหยัดนะ อะไรที่เป็นความจริงเราก็ ประกาศได้เราก็บอกบอกกันไปบอกต่อนะ เพราะเวลา สื่อ เขา ก็จะไม่ค่อยพูดความดีคนอื่นนะเวลาความดีคนอื่นความจริงปรากฏก็จะพูดนิดนึงแล้วก็จบ นะ ให้พอดูดีแล้วก็ไม่มีอะไร นะพวกเราก็ต้องช่วยกันขยายต่อนะขยายผลยืนยันต่ออย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นการช่วยดำรงละนะ ช่วยสร้างความเข้มแข็งขึ้น นะก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เราทำได้เราก็ทำอืม นะ หลักนี้ก็ ยังคงต้อง นะทำต่อไปนะ ถึงแม้จะประสบอย่างไรก็ต้อง ทำต่อไปนะ จนมันทำไม่ได้นั่นแหละนะเออนะ <laughs> เอากัน สุดไปเลยนะเออใช่ มันก็ต้องดูกันนะว่า คุณกำลังประกาศคำใคร คุณกำลังเชียร์ใคร นะเออใช่ไหม เชียร์คำสอนของใครนะอืมเนี่ย เราก็เพียงแต่ขอเป็นกำลังให้ ให้พระศาสดาแต่บางทีทุกคนบอกว่าทุกคนเป็นกำลังให้พระศาสดาหมดนะ แต่ทุกคนกำลังทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามเนี่ย นี่คือลักษณะของความความหลงความเข้าใจผิด ดังนั้นเลี้ยวแยกแรกเนี่ยจะซ้ายหรือขวาแยกแรกเนี่ย มันต้องเคลียร์ให้ชัดก่อน นะ พระองค์ตรัสเนี่ยสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟัง ไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระ ว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน เนี่ยพระศาสดาตรัสไว้ตรงๆอย่างเนี้ย ได้นำมากล่าวกันไหมใช่ไหมอ่า แล้วก็ พอไม่ไม่เอามาพูดมาบอกคนไม่รู้คนไม่ได้ศึกษาไม่รู้ และมาคิดว่าเป็น ความเห็นหรือว่าเป็นความต้องการของอาจารย์หรือว่า กลุ่มของ คนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวอย่างเนี้ยนะอ่าโดยปิดบังพระสูตรนี้ไว้ ทำไมไม่นำพระสูตรนี้มาเปิดเผย ใช่ไหมให้มาก ให้คนดูให้มากสิบพระสูตรเนี่ยทำไว้แล้ว นะ พระสูตรที่เป็นปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาไม่ใช้คำของชนเราอื่นแต่ใช้แต่คำของตถาคต และพระองค์ก็ตรัสตรงกันข้ามคนที่ใช้คำของคนเราอื่นและไม่ใช้คำตถาคตเรียกอุกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิปุจฉาวินีตา อย่างเงี้ย เนี่ยพื้นฐาน นะ อันนี้คือพื้นฐานนะ พื้นฐานเลยที่เราต้องทราบ แล้วเรื่องของกลองศึกถ้าเราไป ทำอย่างเงี้ยนะไปศึกษาคำของชนเราอื่นที่ไม่ใช่คำของตถาคต ความอันตรธานของคำพระองค์ก็จะค่อยๆหมดไป บางทีเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการที่สาวกเนี่ย ใช่ทุกอย่างเนี่ยจำจากสาวกมาแต่นั้นไม่ใช่คำสาถ้า ถ้าสาวกพูดคำพระศาสดานะอืม ถ้าสาวกพูดคำพระศาสดานั่นไม่ใช่คำสาวกแต่สาวกทรงจำมาพูดต่อ และวิธีตรวจง่ายๆไม่ใช่คำสาวกแน่นอนเพราะถ้าคำสาวกจะไม่สอดรับกัน นะถ้าไม่สอดรับแสดงว่าสาวกจำมาผิด นะดังนั้นนี่เป็นหลักของคำพระศาสดาจะสอดรับกันหมดถ้าสอดรับกันแสดงว่านั่นคือคำพระศาสดาไม่ใช่คำสาวกแม้จะสาวกพูดก็ตามแต่สาวกจะอ้างคำพระศาสดาแต่นั้นนั่นไม่ใช่คำสาวกหลักการตรงนี้ก็ต้องรู้ต้องชัด นะอ่า เอาละโดนไมค์เบรกเยอะละ นะ ก็ คงจะพอดีพอดีเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอ่อ นั่งภาวนากันนะตามสบายกันเดี๋ยวก็เลิกแล้วก็ มีอะไรก็ค่อยๆอัปเดตกันต่อเรื่อยๆนะ ก็พยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติกัน องค์ความรู้นี้ถูกต้องแน่นอนนะไม่มีปัญหาตรวจสอบได้เช็คได้นะ นั้นให้ยืนหยัดมั่นคงในพระธรรมนะ ของพระศาสดาเอาไว้นะปัญหาไม่มี แล้วเราสามารถบอกได้ว่าสิ่งเนี้ย เป็นคำพระศาสดาด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พยายามทำตนเองให้ ให้เก่ง นะเราถึงจะเผยแผ่ได้พยายามกลับไปนั่งอ่านสิบพระสูตรให้เข้าใจให้เข้าใจ เราจะได้เป็นกำลังให้พระศาสดา ในการที่จะตอบโต้วาทะอันเป็นข้าศึกต่อคำของตถาคตนะอืม และพระสัทธรรมก็จะได้ตั้งมั่นแล้วก็ถ่ายทอดกันรุ่นต่อรุ่นสืบไป นะ หลักฐานที่อ้างอิงมีหมดทุกอย่างทำข้อมูลไว้ให้หมดแล้วนะ ก็พยายามตั้งใจกันนะอ่า ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะอ่าก็มีกิจอีกหลายอย่างต้องทำนะอ่า